และนี่ครับเจ้า Ford Mustang จี ที หรือว่าเจ้า Pony รถที่ทุกคนอยากเป็นเจ้าของสักครั้งหนึ่งในชีวิต และทาง Motor Channel นะครับเคยนำเจ้า Pony เนี้ยมาทดสอบทางด้าน Performance ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ บอกเลยว่าผ่านเกินผ่าน ดิบเดือดดีแท้ครับผม เจ้า Pony ตัวนี้นะครับ คุณไม่ได้ซื้อรถแต่คุณซื้อตำนาน เพราะว่าเจ้า Pony ตัวนี้มีประวัติย้อนหลังไปกว่าร้อยปีเลยครับ คุณจะได้เป็นเจ้าของเครื่องยนต์ วี แปด สี่ร้อยสี่สิบเก้า แรงม้า เครื่อง เอ็น เอ ไม่มีเทอร์โบ คุณสามารถใช้รถคันนี้ได้ในชีวิตประจำวันครับ เป็นหนึ่งจุดเลยที่ผมชื่นชอบรถคันนี้มากๆ คือนอกจากมีความแรงแล้ว ภายในห้องโดยสารของ Ford Mustang จี ที ห้าจุดศูนย์ หรือว่าเจ้าโพนี่นะครับ ภายในมีความกว้างขวางมากๆเลยครับ ซึ่งถ้า ผมเปรียบเทียบกับรถซุปเปอร์คาร์ต่างๆ ที่ผมเคยสัมผัสมา คันนี้คือนั่งสบายมาก ห้องโดยสารกว้างขวางมาก ไม่รวม dog seat ข้างหลังนะครับ ท่อไอเสียครับ ซึ่งสามารถปรับโหมดได้ถึง สี่ โหมดเลยนะครับ โหมดแรกนะครับก็จะเป็นโหมดที่มีความเป็น standard คือเงียบๆปกติเลย โหมดที่สองเนี่ยจะเป็นโหมดที่มีความเป็นสปอร์ตมากขึ้น เสียงก็จะทุ้มๆเท่ๆนิดนึงนะครับ และโหมดที่สามนะครับ เวลาออกงานก็จะเป็นโหมดแบบเสียงเรียกว่าเป็นเสียงสายโชว์ครับ แล้วก็โหมดสุดท้ายนะครับ เป็นโหมดที่เราเรียกว่า track หมายความว่าเป็นโหมดที่เวลาเข้าไปวิ่งในสนามในวันหยุดหรือว่าวันที่เราเอารถไปทดสอบวิ่งในสนามเนี่ยเสียงท่อคือแบบเป็นเสียงท่อรถแข่งเลยครับ ซึ่งมีความโหดมากๆ ถ้าสำหรับผมแล้วนะครับ ผมไม่เคยใช้โหมดอื่นเลยครับ นอกจากโหมดที่สี่เท่านั้น เจ้า Pony นะครับ Ford Mustang ห้าจุดศูนย์ จี ที เนี่ยนะครับ เป็นรถที่ออกมาจากศูนย์ เพราะฉะนั้นเรื่องการบริการและอะไหล่นะครับ การบริการหลังการขายเนี่ยคือไม่ต้องเป็นห่วงเลยที่สำคัญนะครับอะไหล่มีทุกชิ้น และในโหมดของเรื่องการขับขี่เนี่ยนะครับ มีโหมดให้เลือกการใช้งานอยู่หลายโหมดพอสมควรเลยนะครับและเช่นโหมดแรกก็เป็นเป็นโหมดที่ใช้งานทั่วๆไปนะครับมีความคล่องตัวคันเร่งก็ยังมีความนุ่มนวลนะครับ แล้วก็ ใช้งานในในพื้นที่ที่เป็นการจราจรที่มีรถเยอะๆหรือว่ารถติดเนี่ยใช้งานได้ปกตินะครับ แล้วก็จะมีโหมดที่มีความเป็นสปอร์ตมากขึ้นนะครับ แล้วก็มีโหมดที่เหมือนใช้ใน track ได้ และที่สำคัญนะครับ เป็นโหมดที่สำหรับ muscle car โดยเฉพาะหรือผู้คนที่เลือกเจ้า Pony เพราะความแรงของมัน นั่นคือโหมด quarter mile นะครับ หรือเรียกว่า drag strip นะครับ ซึ่งสามารถออพอตั้งเข้าไปในโหมดนั้นนะสามารถ เวลาวันวันหยุดของเราเนี่ยเราเอารถไป test ที่สนาม หรือไปนัดเจอกับเพื่อนๆ แล้วก็วิ่ง quarter mile กันเล่นๆ หรือใน meeting เนี่ยสามารถกด โหมดที่ทำให้รถเนี่ย burn ยาง warm ยางให้ร้อน แล้วก็ กล่อง อี ซี ยู ก็จะสั่งให้อัตราการจ่ายน้ำมันนะครับ แล้วก็ไฟต่างๆเนี่ยมันปรับให้รถมันมีความแรงมากขึ้นด้วย อันนี้แบบฟินมากๆเลย ซึ่งหลายๆโหมดที่มีให้เลือกเนี่ยก็จะเหมาะกับผู้ใช้งานและการใช้งานแต่ละแบบที่เราเลือกมันครับ และยังมีอีกโหมดหนึ่งนะครับที่น่าสนใจมากๆนี่คือโหมด wet ครับ เวลาที่ถนนลื่นหรือว่าถนนเปียกเนี่ยนะครับ เจ้า Pony นะครับจะมีการปรับเซ็นเซอร์ทุกๆล้อให้จับอาการลื่นของแต่ละล้อ เวลาที่มีเกิดเหตุ เช่นรถมาอาจจะ รถมีความลื่นไม่ว่าจะเป็นทางด้านหน้า หรือว่าล้อหลังหรือใดๆเนี่ยมันจะปรับความสมดุลให้ล้อเนี่ยมันทำงาน พร้อมกันเท่ากัน แล้วก็ใช้คำว่ามีเหมือนลักษณะคล้ายๆ traction control หรือว่าระบบความปลอดภัยอื่นๆ ที่มันทำให้รถเนี่ยมีความเสถียรที่สุดในสภาพถนนที่มันเปียกครับ การระบบเชื่อมต่อโทรศัพท์ของเรากับตัวรถนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้ปฏิเสธไม่ได้ว่ามันมีความเกี่ยวดองกัน แล้วก็เกี่ยวข้องกันเรื่องเป็นเรื่องของความสะดวกในการใช้งานนะครับ เป็นการที่สามารถ ลิงก์ดูข้อมูลต่างๆ ระหว่างโทรศัพท์ของเราแล้วก็อาจจะ เชื่อมต่อกับ Apple CarPlay หรือว่าระบบ Android ได้ทันทีด้วยระบบ Sync โฟร์ และสำหรับ Ford Mustang ห้าจุดศูนย์ จี ที นะครับ หรือว่าเจ้า Pony นะครับ ใช้คำว่าเวลาเราอยู่ หรือเวลาที่เราขับขี่มันเนี่ยคือเราขับขี่ตำนานนะครับ พร้อมทั้งมีจุดที่น่าสนใจหลาย ๆ อย่างสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ถ้อยเสียที่สามารถปรับเสียงได้นะครับเอ่อเครื่อง วี แปด นะครับที่เป็น Muscle Car แท้ๆ Original เอ่อ สี่ร้อยสี่สิบเก้า แรงม้าเครื่อง เอ็น เอ นะครับพร้อมกับระบบต่างๆที่ ใช้คำว่ามีความเป็นมิตรกับผู้ใช้เช่นระบบ Sync โฟร์ ที่มีความทันสมัยมากๆในการเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ของเรานะครับแล้วก็ยังมีเรื่องความกว้างขวางภายในห้องโดยสารนะครับแล้วก็ยังมีโหมดที่เราสามารถเลือกการใช้งานในความเป็นสปอร์ตที่แยกละเอียดออกมาได้อีกว่าในความเป็นสปอร์ตเนี่ยเราเลือกโหมดไหนมาใช้ได้อีกนะครับและอีกทั้งยังเป็นรถที่ซื้อมาจากศูนย์เพราะฉะนั้นเรื่องการดูแลบริการหลังการขายเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับและที่สำคัญอะไหล่มีหมดเลยและยังเป็นรถอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่ได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีเวลาเราเข้าไปในพื้นที่ในห้างหรือพื้นที่สำคัญต่างๆที่มีการ แยก ชนิดของรถในการจอดรถนะครับซึ่งเจ้าโพนี่นะครับสามารถเข้าไปจอดได้ในซุปเปอร์คาร์อย่างเนียนๆเลยครับซึ่งตรงนี้ผมคิดว่ามันฟินมากๆเลยครับเคยคิดนะครับเหมือนกันว่าเครื่อง วี แปด สี่ร้อยสี่สิบเก้า แรงม้าเครื่อง ห้าพัน ซี แบบนี้ ต้องกินน้ำมันแน่นอนปรากฏว่าไม่เลยนะครับเพราะว่าด้วยเทคโนโลยีของรถและสมองกลของรถเนี่ยนะครับมีการปรับมาให้มันใช้คำว่าฉลาดขึ้นในการประมวลผลเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ในการใช้ใช้แบบ everyday คือใช้ daily ทุกๆวันเนี่ยนะครับจากที่เราทดสอบแล้วก็วิ่งมานะครับด้วยความเร็ว ไม่เกิน หนึ่งร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยอัตราบริโภคน้ำมันเนี่ย ดีถึงขนาดว่าวิ่งได้ประมาณ สิบเอ็ด โลนะครับหมายถึงว่า หนึ่ง ลิตร จะวิ่งได้ สิบเอ็ด กิโลซึ่งตรงนี้เป็นตัวเลขที่แบบใช้คำว่า happy มากๆเลยเพราะด้วยอัตราบริโภคน้ำมันแบบนี้ สามารถเทียบเท่ากับรถ เอส ยู วี บางรุ่นที่วิ่งอยู่ในตลาดทั่วๆไปเลยนะครับตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจมากๆคือได้ทั้งความแรงและการบริโภคน้ำมันที่มันเหมาะสมกันนะครับไม่ได้ไม่ได้กินน้ำมันจนเกินไปจนเรารับไม่ได้ครับ